มาเรื่องราวสกู๊ปของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผลงานการันตีฝีมือของนักแสดงมากมายค่ะเรารวบรวมค่ะเจ็ดนักแสดงดาวรุ่งนะคะฝ่ายหญิงกันบ้างค่ะว่าแจ้งเกิดและเขาเป็นดาวเด่นมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะจะมีใครบ้างและแต่ละคนเนี่ยโอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาจริงๆบางคนเนี่ยนะคะเป็นนักแสดงเป็นนางเอกร้อยล้านไปแล้วก็มีค่ะมาเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมคะนักแสดงในสังกัดของช่องสามนะคะอย่างน้องพีพีปุญญ์ปรีดีนั่นเองค่ะดาวรุ่งจากช่องสามค่ะที่เล่นซีรีส์นะคะจนโด่งดังค่ะกับซีรีส์ดวงใจเทวพรหมนะคะตอนพรชีวันเนี่ยแหละค่ะรับบทเป็นแม่ปรางค่ะนะคะในพรหมลิขิตด้วยทำให้เธอเนี่ยกลายเป็น Rising Star นะคะแล้วก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะผลงานในวงการบันเทิงนะคะมีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นต้องบอกว่าน้องพีพีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงค่ะที่ฝีไม้ลายมือนะคะพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้และที่สำคัญไปมากกว่านั้นต้องบอกว่าน้องพีพีเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคุณผู้ชมค่ะที่เขาสามารถสวมบทบาทนั้นๆทำให้เราได้เห็นเลยค่ะว่านี่แหละคือนักแสดงรุ่นใหม่ตัวจริงกับบทบาทนะครับแม่ปรางเนี่ยเขาก็ทำได้เต็มที่มากๆหรือแม้แต่บทบาทราณีค่ะในละครเรื่องแสนรักนะคะคู่กับกองทัพพีค่ะน้องพีพีก็แสดงได้ดีมากๆจนได้รับรางวัลนะคะและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพีพีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะเราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆของน้องพีพีอย่างแน่นอนค่ะไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะก็โอ้โหคนนี้ก็ดาวรุ่งเช่นกันค่ะน้องมิ้นท์รัญชน์รวีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆมิ้นท์รันนะคะเธอบอกว่าให้เรียกว่ามิ้นท์รันนะคะซึ่งมิ้นท์รันค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของทางช่องสามนะคะผลงานที่ผ่านมาเนี่ยแจ้งเกิดนั่นคือดวงใจเทวพรหมค่ะตอนดุจอัปสรนะคะแล้วก็เธอเนี่ยรับบทเป็นดุจอัปสรเทวพรหมนั่นเองค่ะร่วมงานประกบคู่กับกองทัพพีค และก็ต้องบอกนะคะว่าเธอเนี่ยคือเป็นนางเอกดาวรุ่งค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือโดดเด่นมากๆและก็น่าจดจำมากๆฝีมือการแสดงนะคะเธอเนี่ยเป็นอดีตนักแบดมินตันเยาวชนแห่งชาติด้วยนะคะผลงานอย่างที่บอกว่าซีรีส์ดวงใจเทวพรหมกลเกมรักนะคะรับบทนางเอกเต็มตัวแล้วก็ลายกินรีค่ะคือเธอพราวมุกผลงานที่ทำให้เธอเนี่ยสั่งสมประสบการณ์มากมายนะคะและในปีนี้นะคะก็ต้องบอกว่าโอ้โหเราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของน้องอย่างแน่นอนค่ะแต่ที่แน่ๆค่ะอีกหนึ่งผลงานที่ทำให้หลายๆคนได้เห็นเลยนะคะว่าเธอเล่นได้เก่งมากๆเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับและเป็นที่รักของทุกคนและเป็นดาวรุ่งแห่งปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสาวนะคะเรียกว่าขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเพราะก่อนหน้านี้เธอเป็นนางงามค่ะ Miss Grand Thailand นะคะแล้วก็รองอันดับหนึ่ง Miss Grand International ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะนี่คือน้องกชเบลศรัณย์รัชต์นะคะสาวคนนี้ค่ะแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดนะคะในฐานะการสวมมงกุฎเป็นนางงาม Miss Grand Thailand นั่นเองค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะผลงานของเธอที่ผ่านๆมากับการเล่นละครคุณธรรมค่ะในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะหลายๆคนก็ชื่นชอบมากๆเพราะน้องกชเบลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคุณผู้ชมขาไม่ห่วงสวยเล่นบทไหนบทนั้นได้เต็มที่นางเอกก็ได้ตลกก็ได้ร้ายก็ได้นะคะและหลังจากนั้นค่ะเธอก็มีโอกาสได้เป็นนางเอกเต็มตัวนางเอกภาพยนตร์นะคะในภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านค่ะโดยกชเบลเนี่ยทุ่มทุ่มเทมากๆนะคะกับละครกับภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอค่ะกวาดรายได้ไปนะตอนนี้ร้อยล้านเรียบร้อยแล้วนะคะขอแสดงความยินดีด้วยกับนางเอกร้อยล้านกชเบลศรัณย์รัชต์นั่นเองค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกดาวรุ่งของวงการภาพยนตร์และเป็นอีกหนึ่งนางเอกนะคุณผู้ชมค่ะที่คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยโอ้โหโปรเจกต์ใหม่ๆรอเธออีกแน่นอนค่ะกชเบลศรัณย์รัชต์ค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งนักแสดงสาวน้องแบมสรารี นางเอกคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีบทบาทที่เธอได้รับค่ะก็แจ้งเกิดไปเรียบร้อยแล้วนะในซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยนั่นเองค่ะกับหม่อมหลวงปกเกสนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ผลงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะคะเล่นเป็นแม่ยี่สุนนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นค่ะก็มีโปรเจกต์อีกหลากหลายโปรเจกต์เลยนะคะเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยแหละค่ะปีนี้นะรอได้เลยโปรเจกต์พิเศษของน้องแบมสรารีแต่ขออุบไว้ก่อนละกันว่าเป็นโปรเจกต์อะไรนะคะรับรองฮือฮาอย่างแน่นอนค่ะไม่แน่นะคะเธอจะกระโดดมาเล่นซีรีส์แนวใหม่ๆบางก็เป็นได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวดาวรุ่งของช่องสามเลยก็ว่าได้สำหรับน้องแบมสรารีค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งนักแสดงนะคะน้องพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะนักแสดงดาวรุ่งของทางช่อง เจ็ด เอส ดี กันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วก็ได้รับกระแสการตอบรับดีนะคะแต่ละครเรื่องหนึ่งค่ะทำให้ทุกคนได้เห็นฝีมือการแสดงของเธอได้เป็นอย่างดีในละครเมืองแก้วนะคะทำให้น้องพิ้งค์พลอยเนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับและหลายๆคนก็ได้เห็นฝีมือการแสดงของพิ้งค์พลอยได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งผลงานก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นขิงก็ราคาก็แรงสามีชั่วคืนปางเสน่หานะคะก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเอาเป็นว่าค่ะปีนี้นะเราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆของน้องพิ้งค์พลอยอีกแน่นอนค่ะ ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งนักแสดงสาวอย่างน้องเจนเย่กันบ้าง เจนเย่สงครามส่งด่วนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะเจนเย่เมธิกานะคะ สาวคนนี้ค่ะโอ้โหโด่งดังปังมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีรีส์นะคะสงครามส่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีรีส์ที่เล่นกับน้องก้าวนะคะเป็นซีรีส์ Girl Love ค่ะรวมไปถึงนะในส่วนของพรีเซนเตอร์เธอก็รับพรีเซนเตอร์มากมายค่ะได้รับกระแสการตอบรับดีขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงเลยนะคะปีนี้ก็เป็นปีทองของน้องเจนเย่อีกเช่นกันค่ะและ คนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมขานั่นก็คือน้องฝ้ายพีรญาค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยหลายๆคนบอกว่ารอโปรเจกต์ใหม่ๆรอซีรีส์ใหม่ๆของฝ้ายพีรญานะคะแต่พีรญาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าโปรเจกต์ใหม่ๆในปีที่แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นสักเท่าไหร่แต่ว่าผลงานของเธอคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมการไปร่วมงานระดับ global ระดับอินเตอร์ค่ะการเดินพรมแดงในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานบ้างแหละนะคะหรือไปยังต่างประเทศหลากหลายงานนะคะก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเธอเนี่ยนะคะก็บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยโปรเจกต์ใหม่ของฝ้ายพีรญามีแน่นอนค่ะ Broken of Love นะคะเราจะได้ชมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างแน่นอนเป็นซีรีส์เรื่องใหม่นะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นต้องบอกเลยค่ะว่าคุณฝ้ายพีรญาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะที่มีฝีไม้ลายมือการแสดงดีมากๆจริงๆเอาเป็นว่าค่ะทั้งเจ็ดคนนะครับเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมถูกใจใครหรือเปล่าหรือว่ารักใครเป็นพิเศษนะคะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะถือว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆและมีคนรักเยอะมากๆเช่นกันนี่คือการรวบรวมบางส่วนเท่านั้นนะคุณผู้ชมคะและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปีนี้ค่ะจะอัดแน่นคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะดารานักแสดงคนไหนมีซีรีส์เรื่องอะไรมีละครเรื่องอะไรมีผลงานอะไรโปรเจกต์อะไรเนี่ยติดตามได้เลยในรายการใส่สีตีข่าวของเราค่ะทาง mayahotnews เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม